เกมแรกนะครับเกมแรกของสโมสรเราที่ได้เข้ามาเล่นในระดับเอเชียแล้วก็นักกีฬาเนี่ยเราก็ค่อนข้างที่จะ เปลี่ยนตัวผู้เล่นเป็นบางตัวแล้วก็มีทั้งตัวเซตต่างชาติซึ่งช่วงแรกๆเนี่ยเราก็สามารถเล่นกับเขาได้ก็ถือว่าสูสีแต่มันจุดเปลี่ยนคือตอนหลังคือตัวเซตเนี่ยไม่สามารถเดินเกมให้ให้ให้เกมรุกเราไล่ไหลลื่นได้นะครับคือเราก็ต้องเปลี่ยนกลับมาใช้ตัวเซตที่เป็นเด็กนะครับที่เป็นเด็กของเราเองก็สามารถเปลี่ยนเกมมาได้ดีแล้วก็ศักยภาพและคือใจของนักกีฬาคือวันนี้คือ เล่นเล่นเพื่อชัยชนะเพราะว่าถ้าวันนี้คือเราผิดพลาดเนี่ย เส้นทางที่เราจะเดินต่อไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะลำบากเพราะเราเจอทีม อีกทั้งกาตาร์ทั้งอิหร่านที่ค่อนข้างที่มีศักยภาพที่สูงและก็ดีนะครับแต่วันนี้เราเก็บชัยชนะได้เนี่ยหนทางเราก็ยังคิดว่าเราจะเดินต่อไปได้นะครับ
ค่ะ วันนี้หัวใจหลักจริงๆในการแก้เกมของอุซเบย์ในวันนี้คืออะไรคะที่ทำให้เราพลิกมาชนะ
ครับก็คือวันนี้ที่เราจะเล่นนะเขาคือเราแก้เกมกลับมาคือเราทำเรื่องเกมบล็อก คือช่วงช่วงแรกเนี่ยเราบล็อกเขาไม่ได้เลยนะครับเราบล็อกเขาไม่ได้เลยแล้วเราสลับมาเปลี่ยนที่ที่เราจะจับบอลสั้นเขาซึ่งตอนหลังเนี่ยเขาเจาะบอลสั้นเราอย่างเดียวและนักกีฬาเราสามารถมาบล็อกบอลสั้นเขาได้ทำให้เราพลิกกลับมาชนะได้ ครับ
พูดถึงเกมในนัดต่อไปเจอกาตาร์
ในนัดต่อไปที่เจอกาตาร์เนี่ยก็ผมดูจากตัวผู้เล่นเขาแล้วเนี่ยมีทั้งต่างชาติทั้งบราซิลทั้งเซอร์เบียแล้วก็นักกีฬาที่ของกาตาร์เองที่เขามีศักยภาพก็คือเขาแชมป์ผมเคยเห็นทีมเขาเล่นอยู่แล้วเขาก็มีศักยภาพที่ดีก็คิดว่าถ้าพรุ่งนี้เนี่ยเรา ทำเกมบล็อกมาที่ดีนะครับแล้วเราสามารถสกัดกั้นเขาได้เนี่ยผมว่าน่าจะเล่นกับเขาสนุกเพราะว่าบอลรุกก็น่าจะใกล้เคียงกัน ครับ
ก็ก็วันนี้เป็นเป็นวันแรกที่ลงทำการแข่งขันนะครับก็ยังมี ยังมีข้อผิดพลาดหลายๆอย่างนะครับทั้งรับเสิร์ฟทั้งตีทั้งเรื่องต่อบอลนะครับส่วนใหญ่ก็ก็เยอะเหมือนกันนะครับแต่ก็วันนี้เอาตัวรอดได้จริงๆเสียดายค่อนข้างเสียดายในเซตที่เซตที่สามนะครับที่ ไม่สามารถปิดปิดเขาได้ในเซตสามนะครับไม่งั้นเซตสี่เราก็จะสบายไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวเก็บข้อผิดพลาดไปประชุมในวันนี้นะครับเพื่อที่จะทำการแข่งขันพรุ่งนี้กับกาตาร์ครับ
วันนี้ในเซตที่เรากลับมาอย่างโดยเฉพาะเซตสุดท้ายเนี่ยค่ะ ถือว่าเขาค่อนข้างกดดันนะ เราวางแผนกันมายังไงตอนลงไปเซตสุดท้าย
คือด้วยด้วยเซตที่สี่เนี่ยเราเราได้เราได้เซตเข้ามานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกำลังกำลังใจมันก็มาแล้วก็คือพยายามจะบอกน้องๆอยู่แล้วครับว่าไม่ต้องกดดันอะไรนะครับพยายามเล่นเล่นให้เต็มที่คือโฟกัสที่ที่ที่ทีมเราก่อนนะครับเพราะฉะนั้นคู่แข่งเนี่ยจะจะเก่งหรือจะไงก็ก็แล้วแต่เขาเราพยายามทำเซลให้ดีแล้วก็เรื่องของ defense ก็เป็นเป็นในเรื่องของเกมครับ
หลังจากเสียเซตแรกไปตอนนั้นกำลังใจยังโอเคอยู่ไหมคะ
ก็ยังโอเคครับยังโอเคเพราะว่าคือมันมันก็เรื่องของสภาพจิตใจต้องบอกว่าน้องๆวันนี้ค่อนข้างนิ่งนะครับค่อนข้างนิ่งค่อนข้างค่อนข้างสอบผ่านแหละสำหรับเกมแรกในวันนี้ครับครับก็ฝากแฟนๆช่วยส่งกำลังใจเชียร์พวกเราด้วยครับ